ความสุขของชาวเรานะคะ มาถึงเกาแล้ว เกาหลีไม่ใช่เกาหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้องไปจัดซีฟู้ดชุดใหญ่ปูยักษ์จ้ะ
จากเมียงดองเราก็นั่งรถใต้ดินเพื่อที่จะไปตลาดปลานอยังจิน ตลาดปลาสด หาเอาเองในแมปนะจ๊ะ ดูขนาดของปูนะจ๊ะ 2 ตัวนี้ประมาณ 8 กิโล เนื้อล้วนๆ แถมยังมีอบาโลนด้วย ซึ่งเขาอบมาแล้ว แล้วก็กุ้งหวานมาก Day 2 อาหารเช้ามิชลินสตาร์ พวกเกี๊ยว พวกหมี่เย็นหมี่ร้อนอะไรแบบนั้นนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ไปเดินริมแม่น้ำฮันกัน อากาศวันนี้ประมาณ 8 องศา แต่เวลามีลมพัดมาปะทะตัวเนี่ยรู้สึก feel like 0 องศาโคตรหนาวเลย Day 3 พวกเราได้มีโอกาสไปเดินที่ฮันตังกัง UNESCO Global Geopark ซึ่งมันเป็นภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำสีเขียวใสเหมือนมรกตเลยด้วยความอนุเคราะห์จากน้องพิงแสนสวยคนนี้แหละ ทางเดินเนี่ยเป็นสะพานเขาสร้างเกาะไหล่เขาไป ซึ่งบางช่วงมันจะสูงมากๆ มองลงมาเห็นแม่น้ำสีเขียว แต่ว่าเสียวเหลือเกิน บางช่วงเรายังเห็นน้ำตกซึ่งแข็งกลายเป็นน้ำแข็งแบบนั้นน่ะ ยังไม่ละลายเลยจ้า มื้อเย็นก็ต้องเป็นเนื้อสิจ้าเนื้อย่างเกาหลี Day 4 เป็น free day เราเลือกที่จะไป Hyundai Premium Outlet สาขากิมโป สาวกแบรนด์จะต้องไป มื้อเย็นก็ต้องขอเป็นบาร์บีคิวเนื้อบาร์บีคิวหมู จัดไป Day 5 เราก็มาที่ลอตเต้มาร์ทกันนะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มากๆ มีทุกอย่างเลยของใช้ในบ้านของใช้ในครัวอาหาร snack แล้วก็แผนกผลไม้นี่ที่เด็ดสุดเลยพลาดไม่ได้ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ ใหญ่แดงหวานฉ่ำชื่นใจจริงๆ Day 6 วันสุดท้ายแล้วมีเวลาครึ่งวันก็เลยไปเดินไดโซสักหน่อย 12 ชั้นแน่ หลังจากนั้นเราก็ไปอินชอนเพื่อรอขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพบ้านเรานะจ๊ะ